เดี๋ยวเรามาว่ากันเรื่องนี้ดีกว่านะครับเป็นเรื่องที่น้องตุ๊กติ๊กได้ยินได้ฟังมาอีกทีใช่ป่ะ
ไม่ไปหาเรื่องมาเอง
อะ ไปหาเรื่องเลย เท่ากับว่าเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงเลยไปหาเรื่องกันมาสดๆเอาละฮะ
<laughs> ใช่ใช่
ทำบุญกรุงเก่าเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องนี้น้องตุ๊กติ๊กเชิญเลยครับ
คือจริงๆอ่ะอันเนี้ยมันเป็นแผนที่หนูอะวางแผนกับแฟนไว้ว่าเดี๋ยวช่วงเมษาอะมันเป็นวันหยุดยาวไงพี่โรงงานหนูอะมันหยุดตั้ง10
อืม
วันไงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยกะว่าจะไปทำบุญทีแรกอะว่าจะไปบึงกาฬจะไปถ้ำนาคาแต่มันพอมันมาถึงช่วงเดือนเมษาจริงๆอ่ะมันมีข่าวออกมาว่าที่นั่นน่ะโควิดมันกลับมาระบาดหนัก
อ่า อื
ก็เลยไม่ได้ไปกัน
ม ครับ
เลยเหมือนกับคิดไม่ออกอะพี่ใกล้บ้านอยุธยาง่ายดี เออ
โอ้ยคนละโยชน์
หนูก็เลย
คนละโยชน์คนละห่างกันเลยนะบึงกาฬกับอยุธยาเนี่ย
ใช่ <laughs> ใช่
เออ
ก็คือมันใกล้บ้านไงมันเดินทางแค่40 นาทีเองมั้งมันก็ถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออหนูก็เลยแบบอ่ะจองที่พักไว้อะไรอย่างเงี้ยก็แบบไปเปิดในแอปจองโรงแรมก็เออเห็นที่พักมันน่าพักดีมันเป็นประตูแบบบานพับอะพี่เหมือนประตูโบราณอะหนูว่าชอบแบบสไตล์นี้อยู่แล้วไงก็เลยจองไว้
อืม ครับ อืม
เสร็จแล้ว ด้วยความที่ รอบเนี้ยเราไปตั้งใจว่าจะไปหาเรื่องเล่า
ครับ
ก็พอ ไปอยุธยาเนี่ยพอเข้าเขตอยุธยาค่ะก็เลยเหมือนกับ ตั้งจิตอธิษฐานอะบอกว่าเนี่ยตอนวันเนี้ย ถ้ามาอยุธยาเดี๋ยวโอเพนเลยคือ
อืม
อยากให้เห็นอะไรอยากให้เห็นอะไรก็เห็น อยากบอกอะไรก็บอก
เออ เออ
เออ
แล้ว
ขอเต็มที่ใช้คำว่าขอเต็มที่
แล้ว แล้วมันก็ได้
ปรากฏว่า
อืม
มันก็ได้เรื่องเล่ากลับมา
เอาสิ เอาสิเอออ่ะอยากฟังแล้วเป็นไงติ๊ก
เออมันก็ได้เรื่องเล่ากลับมา คือต้องเล่าก่อนเลยว่ามันจะมีวัดวัดหนึ่งที่เป้ที่หนูเคยไปครั้งแรกเลยนะย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนอะครั้งแรกที่เคยไปวัดเนี้ย มันเหมือนกับว่าเราไปแล้วเราไปเจอประสบการณ์ไม่ดี
อืม
ก็คือตอนที่เราไปครั้งแรกเลยอะนะหนูอะเห็นว่ามันมีมือสีดำมือหนึ่งอะพุ่งเข้ามาตรงหน้าเรา
อืม
เราก็มาพยายามบีบคอเรา
เฮ้ย
นั่นคือประสบการณ์ครั้งแรกที่เจอที่วัดนี้
เออ
เออแต่พอครั้งเนี้ยไปอ่ะอะไรดลใจก็ไม่รู้ไป แล้วก็เลยทำให้ได้ไปเจอกับอาจารย์คนนึงซึ่งท่านเป็นพราหมณ์ในพิธีอะค่ะแล้วก็มาคอยดูแลงานการก่อสร้างเขาเรียกว่าอะไรอะเจดีย์ชัยชนะ
อืม
ของพระเจ้าตากสินอะไรประมาณเนี้ยของในวัดนั้นนะ
ครับ
เสร็จแล้วท่านก็แบบยืนคุยกับพวกหนูอยู่พักนึงเลยนะ แล้วในขณะที่เรายืนคุยกันนะพี่ด้วยความที่สถานที่ตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนสนามรบเก่าอ่ะมันเป็นที่ตั้งทัพเก่า
อืม
ในขณะที่เราคุยกับอาจารย์อยู่อ่ะพี่เป้มันมีมือใช้คำว่ามือเลยนะมาแค่มือมาจับที่ข้อเท้าหนูข้อเท้าข้างซ้ายอ่ะ
อืม อุ๊ย
แล้วก็เขย่าเขย่าแล้วก็ดึงกระชากอยู่อย่างนั้นน่ะ
เออ ครับ
หนูก็ก้มลงไปมองก็คือเห็นว่าเป็นมือผู้ชายอ่ะแล้วมันเป็นมือที่แบบว่าเปื้อนดินเปื้อนโคลนอ่ะแบบ
อืม
ไม่สะอาดอ่ะ
อืม
ก็พยายามเขย่าขาเราดึงขาเรากระชากขาเรา ด้วยความที่ เราก็เซไปตามแรงอ่ะมันก็แบบทำให้เราต้องเปลี่ยนอิริยาบถแบบตลอดเวลาเดี๋ยว เอียงไปทางซ้ายบ้างเดี๋ยวเอียงไปทางขวาบ้างเดี๋ยวเปลี่ยนท่ายืนบ้างอะไรอย่างเงี้ย จนแฟนหนูมันก็สังเกต ว่าอะไรวะไอ้อินี่ก็แบบโอ้โหอยู่ไม่นิ่งเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ด้วยความที่เราก็คุยกับอาจารย์เราก็จะแบบพูดมากไม่ได้ไง ก็เลยทำได้แค่พี่เป้ขอโทษนะมันอาจจะแบบดูไม่สุภาพไปหน่อย
อืมอืม
คือหนูอะใช้ขาอีกข้างเนี่ยขาขวาใช้เท้าเลย
อืม ครับ
เขี่ยใช้คำว่าเขี่ยเลยนะพยายามเขี่ยอีมืออันเนี้ยออก
เออ <chuckles> เฮ้ยเออ อืม
เสร็จแล้วก็คือด้วยความที่เขาก็ไม่ยอมไปอ่ะแล้วก็มีเหมือนกับว่า มีมือมากระชากที่ไหล่บ้างที่แขนบ้างที่ขาบ้างที่ตัวบ้างเงี้ยเต็มไปหมดเลย แล้วมันเหมือนกับว่าอาจารย์เขารู้อ่ะเหมือนกับเขาก็เห็นอ่ะเขาก็เลยบอกเอางี้ไหม เดี๋ยวกลับไปก่อนก็ได้ไปทำอะไรที่แบบว่าอยากทำก่อนแล้วเดี๋ยววันรุ่งขึ้นเนี่ยถ้าว่างเนี่ย ก็มาอีกรอบนึงนะเพราะว่าจะมีพิธีบวงสรวง
อืม
ก็เลยโอเคตัดเรื่องนี้ไปเราก็ไปเที่ยวกันตามปกติแต่พี่เป้หนูจะพยายามรวบรวมเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในแต่ละจุดให้นะ
ได้ฮะ
เพราะว่ามันจะเป็นแบบหยุมหยิมอะ
ครับครับ
คือเราไปแป๊บเดียวอะแต่มันเจอแบบหยุมหยิม คือที่ที่หนูไปในแต่ละที่อะ มันเรียกว่ามี story อะไม่ว่าจะเป็นสถานที่ดักลอบสังหาร
อืม
สถานที่ตัดหัวเสียบประจาน
ครับ
สถานที่ที่เรียกว่ามีการลงโทษนักโทษอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เป็นสนามรบเก่าทั้งนั้นเลย
อืม
แล้วแต่ละที่ที่หนูไปอ่ะมันกลายเป็นว่าเขามายืนให้เราเห็นนะพี่เป้
อืม
ว่าเขาตายตรงเนี้ย
โอ้ย
แล้วเขาก็มาชี้จุด ให้ดูว่า
ครับ
ฝั่งนี้นะไม่ใช่ฝั่งนั้นนะคือบางที่อ่ะมันเป็นวัดที่มันมีสองฝั่งพี่เป้
อืม
เขามาชี้ว่าไอ้จุดที่เขาตายอ่ะมันอยู่ฝั่งไหนระหว่างฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา แล้วเขามายืนให้เราเห็นเลยนะ
อืมอืม
แล้วเขาก็ชี้ลงไปที่ดินฝั่งตรงเนี้ย
ครับ
แต่ด้วยความที่หนูอ่ะเป็นคนที่ กูไม่ชัวร์ ในเมื่อเราไปกับแฟนอะ เราก็ให้แฟนเราลอง
อืม
พอหนูเดินวนรอบวัดแล้วพี่เป้หนูก็มายืนอยู่ตรงรถ แล้วหนูก็พูดกับแฟนหนูว่า เธอ เรามีอะไรให้เธอลอง
เออ
เธอเดินรอบวัดเลยนะรอบหนึ่ง
<chuckles> เออ
แล้วเธอเดินกลับขึ้นมา
ครับ
แล้วมาบอกเราด้วยละเธอรู้สึกยังไง
อืม
อีแฟนหนูนะ มันเดินพี่เป้มันเดินไปรอบวัดเลยนะแล้วตอนแรกอะสีหน้ามันปกติมากเลยแต่พอมันเดินกลับมาจนสุดทางแล้วอะแล้วเดินกลับขึ้นมาตรงบันไดทางขึ้นที่จะถึงรถอะ
ครับ อืม
หน้ามันไม่ดี มันก็ถอดรองเท้าพี่เป้แล้วมันก็เคาะพยายามเคาะบางอย่างออกมาจากรองเท้า
อืม
ปรากฏว่าสิ่งที่ติดกับรองเท้ามันไม่ดิใช้คำว่าติดไม่ได้ใช้คำว่าทะลุสิ่งที่ทะลุรองเท้ามันอะก็คือ
เฮ้ย เออ
เหมือนกิ่งไม้หรือหนามอะไรสักอย่างอะที่มันแบบใหญ่ๆแล้วมันทะลุรองเท้าหนาๆของมันได้อะ
รองเท้าอะไรฮะติ๊ก
เออ มันเป็นรองเท้ายางพี่เป้แล้วหนาๆประมาณ2 ข้อนิ้วได้มั้งรองเท้ามันอะ
รองเท้าแตะรองเท้าผ้าใบหรือว่ารองเท้า
รองเท้าแตะแต่ว่าเป็นรองเท้าแตะยางแบบหนาๆเลยอะ
อืมอืมอืม อ๋อครับอืมอืมอืม
เออ แต่หนูว่าใส่แค่รองเท้าแตะที่แบบเป็นส้นบางอะแต่ไม่โดนอะไรเลย
ครับ
แต่อีแฟนหนูอะคือไม้ทะลุขึ้นมาเลย
อืม
แล้วมันก็บอกว่าเหมือนกับไม้อะไปบาดเท้ามันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
หนูก็เลยถามว่าแล้วล่ะแล้วนอกจากไอ้เท้าไอ้ไม้บาดเท้าเนี่ยมีอะไรอีกไหม มันก็เลยบอกว่าตรงท้ายวัดอะฝั่งนั้นน่ะฝั่งที่หนูเจอนะ มันบอกว่าฝั่งนั้นน่ะท้ายวัดเลยนะรู้สึก
อืม
ยังไงก็ไม่รู้รู้สึกทะแม่งทะแม่งเหมือนมีอะไรอยู่ตรงนั้น
อืม
แต่คือเขาเป็นคนไม่เห็นพี่เป้แต่เขาเป็นคนแบบประมาณว่าเขารู้สึกได้อะ
ครับ
หนูก็เลยแบบอ่ะโอเคไม่เป็นไรยังไม่มีอะไรหรอกเธอไปเดินอีกฝั่งหนึ่งดูดิจะรู้สึกเหมือนกันไหมหนูให้มันไปเดิน
<chuckles>
เออก็คือวัดเรามีสองฝั่งไงพี่หนูก็บอกอ่ะเธอไปเดินอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
มันก็ไปเดินอีกฝั่งหนึ่งนะพี่เป้ตามที่หนูบอกแหละ
ครับ
มันก็บอกว่าไม่เห็นมีอะไรเลยเธอแต่เขารู้สึกว่าเยื้องๆไปหน่อยอ่ะใกล้ๆกันอ่ะมันเหมือนมันมีอะไรก็ไม่รู้
อืม
หนูก็เลย เก็บคำตอบไว้ในใจก่อนตอนนั้นนะ
ครับ
แล้วก็บอกว่าอ่ะเอางี้เดี๋ยว เราไป เที่ยวที่อื่นกันแต่ระหว่างทางเนี่ยเดี๋ยวฉันจะเฉลยว่าไอ้เมื่อกี้คืออะไรและไอ้ที่เธอรู้สึกเมื่อกี้คืออะไร
อื ม เออ
ก็ในขณะที่ขับรถอะพี่ หนูก็นั่งเล่าให้มันฟังว่าไอ้ที่ที่เธอไปเดินเมื่อกี้ มันมีสองฝั่งใช่ไหมวัดเนี้ย แล้วมันมีถนนผ่านตรงกลาง อีฝั่งที่เธอไปเดินแล้วเธอโดนหนามโดนอะไรแทงเท้าอ่ะ
เออ
ฝั่งนั้นน่ะมีคนเสียชีวิตอยู่ ซึ่งเขาถูกลอบสังหารตรงนี้
อืม
พอเขามาชี้จุดให้เราดู มากันสองสามคนเลยที่ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเป็นผู้ชายอีกคนหนึ่ง และอีกคนหนึ่งเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นเด็กหรือเปล่าคือหนูเห็นไม่ชัด เสร็จแล้ว ไอ้ที่มันเยื้องๆกันไปเนี่ยอันเนี้ยหนักกว่าก็คือ มันเป็นสถานที่ที่เขาเอาไว้ เสียบประจาน
โอ้ยเออ
ซึ่งสถานที่เสียบประจานตรงนี้พี่เป้ มันหนักถึงขั้นที่ว่าคนที่อยู่ละแวกนั้นน่ะเขาอยู่กันไม่ได้เพราะว่าบ้านที่เคยสร้างกันดิบดีกลายเป็นบ้านร้างไปทั้งแถบเลย
ครับ
และถ้าจะเข้าไป ยังสถานที่ตรงเนี้ยก็ต้องผ่านบ้านร้างหลังใหญ่
อืม
ๆใช่ ซึ่งแฟนหนูอะตอนแรกอะมันไม่อยากเข้าไปเออแต่ว่าด้วยความที่เราคุยกันไปคุยกันมาแล้วเราก็บอกโอเคไม่เป็นไร ฉันรู้แล้วว่าเขาอยู่ตรงนั้นแหละแล้วเธอก็รู้สึกแล้วไม่ต้องเข้าไปก็ได้
อืม
แต่ที่พีคกว่านั้นก็คือเราก็ไปไหว้พระไหว้นู่นนี่นั่นจนไปไหว้ปู่สมเฝ้าทรัพย์ที่หนึ่ง พี่เป้รู้จักปู่สมเฝ้าทรัพย์ปะ
อืมไม่เคยได้ไปสักครั้งเลย ติ๊ก พี่ยังไม่เคยไป
อ่ะปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ในความรู้สึกของคนอื่นๆอ่ะอาจจะเป็นคนที่ จะต้องเป็นคนแก่
อืมอืม
ผมงอก
ครับ
อ่าดุดุหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเฮี้ยนเฮี้ยนหน่อย
อืม ครับ
แต่ในขณะที่หนูไปยังสถานที่จริงอ่ะพี่เป้
อืม
แล้วเขามีรูปปั้นอยู่ใช่ไหม รูปปั้นเนี่ย จะตั้งอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางของต้นไม้ต้นใหญ่ แล้วก็ล้อมไปด้วยบริเวณโบราณสถาน
อืม ครับ
แต่สิ่งที่หนูเห็นเลยก็คือรูปปั้นรูปเนี้ยเขามีคนอ่ะเหมือนเป็นแฝงให้เราเห็นลางๆอ่ะพี่เป้
อืม
แล้วเขาเป็นคนแก่ที่ไม่ใช่ผมขาวนะ ผมไม่ได้ขาว
ครับ
ผมเขาจะแบบสีเทาๆอ่ะเหมือนแบบงอกแซมแซมดำอะไรประมาณเนี้ย
อืม
คือไม่ได้ขาวล้วนอ่ะ แล้วผมเขาอ่ะจะไม่ใช่ผมแบบไม่ใช่ผมตรงแต่เป็นผมแบบหยักโศกคนไทยอะค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมัดแบบ เขาเรียกว่าไงอะมัดแบบเซอร์ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมัดรวบๆไปธรรมดา
อืม
และแต่งชุดขาว นั่งอยู่ตรงรูปปั้นนั้นแหละคือนั่งทับอยู่ตรงรูปปั้น
อืม
แล้วเขาก็บอกหนูอะ โดยการที่เหมือนกับว่า เขาไม่ได้ขยับปากนะพี่เป้แต่มันมีเสียงเขาอะเข้ามาในหูเรา ว่าเขาอะไม่ได้ดุอย่างที่คนอื่นเขาคิดนะ
ครับ
เขาก็เหมือนคนทั่วไปเนี่ยแหละแต่สิ่งที่ทำให้เขาต้องดูดุ หรือว่าทำให้ใครเขาเข้าใจผิดเนี่ยก็เพราะว่าที่เขาต้องดุแล้วก็ต้องเอาจริงเนี่ยมันเฉพาะกับคนที่ทำไม่ดีกับคนที่คิดไม่ดีกับคนที่ขโมยของอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม ครับ อืม
ใช่ นั่นก็เลยทำให้แบบอ๋อหนูเข้าใจและหนูเก็ตแล้วว่า ไอความรู้สึกที่หนูเคยคิดมาตลอดอะพี่เป้ว่า คำว่าปู่โสมเฝ้าทรัพย์เนี่ยจะต้องดุจะต้องแบบเฮี้ยนจะต้องเป็นคนเข้มงวดขนาดนั้นอะมันไม่ใช่
อืม
อ่า นั่นก็เลยทำให้หนูว่าโอเคหนูเข้าใจละคำว่าปู่โสมเฝ้าทรัพย์จริงๆก็คือเหมือนคนธรรมดาเนี่ยแหละแค่ท่านเคร่งในกฎระเบียบ
ครับ
แล้วในช่วงที่หนูไป ที่อยุธยาพี่ก็คือเราก็ไปทำบุญใช้คำว่าทำบุญทั้งวันแต่ว่ามันก็มีนู่นมีนี่เข้ามาทั้งวันเหมือนกัน จนกระทั่งช่วงเย็นๆเนี่ยหนูรู้สึกว่าหนูเหนื่อย เหนื่อยกับการที่ว่าเราจะต้องสื่อสารกับตรงนั้นทีตรงนี้ทีไหนกับอากาศอีกอากาศ วันนั้นน่ะมันเกือบ40 องศานะพี่เป้ที่อยุธยา
โอ้ย ร้อนนะ
เออหนูว่าแบบ แทบไหม้อ่ะ เสร็จแล้ว ด้วยความที่เราเหนื่อยอ่ะเราก็กลับเข้าห้องพัก แล้วเราก็กินข้าวอะไรเสร็จแล้วก็นอนเล่น แต่ในขณะที่หนูนอนเล่นแล้วแฟนหนูมันหลับไปแล้วมันกรนด้วยอีแฟนหนูอะ เราก็เล่นมือถือไถมือถือไปเรื่อยๆแล้วในขณะที่เรากำลังไถมือถืออะพี่เป้มันมีเสียงเคาะพลาสติก
อืม ครับ
เออ
อืมอืมอืม
แล้วพลาสติกในห้องพักของหนูอะมันมีแค่อย่างเดียวก็คือฝาเซฟทีคัท
ครับ
ซึ่งที่หนูเข้าที่หนูรู้ว่าเป็นเสียงเคาะพลาสติกเพราะว่าหนูอะทำโรงงานพลาสติก แล้วหนูอะจะรู้ว่าเสียงแบบเนี้ยมันคือพลาสติกแบบไหน
อืม
เสียงพลาสติกมันจะไม่เหมือนกันพี่เป้พลาสติกเกรด A พลาสติกเกรดที่มันดีๆขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยเกรดพรีเมียมก็จะคนละเสียงกัน
ครับ
มันก็เลยทำให้เรารู้ว่าอีเสียงเนี้ยมันคือพลาสติกแบบไหนแล้วพอเราหันไปอ่ะ เสียงอ่ะมันก็ดังอยู่ตรงนั้นจริง
อืม
ๆหนูก็นั่งฟังมันเคาะไปเรื่อยๆพี่เป้ก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อกอย่างเงี้ยอยู่เงี้ยไปเรื่อยๆจนหนูเริ่มบ่นใน Facebook อะว่าแบบมึงจะเคาะอะไรนักหนาอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> อืมอืม
มันจะมีอยู่ช่วงนี้ที่หนูบ่นใน Facebook
ครับ
อ่ะเสร็จแล้วด้วยความที่เราก็แบบฟังไปฟังมาก็เริ่มหงุดหงิดอะนะก็เริ่มบ่นแบบจะเคาะอะไรนักหนาวะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เงียบไปพักหนึ่ง เสร็จแล้วพอแฟนหนูตื่นขึ้นมาเนี่ยแฟนหนูเขาก็ไปอาบน้ำ แล้วพอหนูอยู่คนเดียวในห้องอ่ะด้วยความที่แฟนหนูอาบน้ำมันเคาะอีก
อืม
มันเคาะเคาะคราวนี้เคาะเคาะเยอะเลย ก๊อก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 
รัว
ก๊อกอยู่เงี้ย
รัวเลย
อยู่ในห้องอ่ะ
อืมอืม
เออ เสร็จแล้วก็เหมือนกับว่า จะเคาะอยู่เงี้ยไปเรื่อยๆ จนพอแฟนหนูออกมาเนี่ยเสียงมันก็เงียบหนูก็ว่าเออสงสัยคงไม่มีอะไรมั้ง เลิกเคาะและ เราก็เลยสวดมนต์สั้นๆแล้วก็นอน แต่หลังจากที่เรานอนอ่ะพี่เป้ก็คือหนูจะตื่นมาช่วงประมาณตีสองตีสามอ่ะเพราะว่าหนูกินน้ำเยอะมันอากาศร้อนเนาะ ก็เลยกินน้ำเยอะทำให้ต้องตื่นเข้าห้องน้ำบ่อย
ใช่ อืมอืม
แต่พอเราตื่นเข้าห้องน้ำอ่ะพี่เป้ปลายเตียงหนูมันจะมีตู้เย็นเตี้ยๆอันหนึ่ง แล้วก็จะมีกระจกติดไว้ด้านข้างกำแพงซึ่งมันก็ไม่ได้เด่นอะไรเท่าไหร่
อืม
แล้วมันก็ไม่ได้สูงอีกกระจกเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่า ช่องว่างระหว่างตรงกำแพงกับตู้เย็นเนี่ย พอหนู ลืมตาขึ้นมาเจออ่ะ อีช่องว่างตรงเนี้ย มันมีร่างของคนอยู่
อืม
เป็นผู้ชายตัวใหญ่ๆเลยนะเขายืนเหมือนหันหน้ามามองเราอะ แล้วถามว่าทำไมหนูถึงเห็นว่าเขายืนหันหน้ามาหาหนู นั่นก็เพราะว่าห้องหนูอะพี่ มันเปิดไฟข้างนอกคือเปิดไฟระเบียงแล้วแสงไฟอะมันสาดเข้ามาข้างในมันทำให้ห้องหนูมันไม่มืด
อืม ครับ
ไหนจะมีไฟถนนมีไฟอะไรอย่างนี้อีกไงมันก็เลยทำให้ห้องอะไม่มืดเท่าไหร่ทำให้เราพอที่จะเห็นว่าในห้องเราอะมันมีอะไรที่มันแปลกปลอม
อืม
ก็เลยเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอะผมแบบสั้นๆเลยนะตัวเบ้อเริ่มเลย ยืนใส่เหมือนกับผ้าโจงอะสีแบบ น้ำตาลแดงหรืออะไรก็ไม่รู้อะสีเก่าๆอะ
ครับ
เขายืนอยู่ตรงปลายเท้าหนูแล้วเขาก็ยืนมอง ตื่นขึ้นมาตอนแรกก็ตกใจนิดนึงแบบอะไรวะใครวะอะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยความที่หนึ่งเราง่วงอะพี่เป้เพราะว่าเรากินยา
อืม
แล้วสองก็คือเราปวดฉี่
ครับ
ก็เลยตัดสินใจลุกไปเข้าห้องน้ำก่อนก็คือเดินผ่านหน้าเขาเนี่ยแหละเสร็จแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำ
อืม
แล้วพอออกมาพอเปิดประตูอะหนูก็มองก่อนไงว่าแบบมันยังอยู่ปะวะ ก็ปรากฏว่าเขาก็ยังอยู่ที่เดิมยืนอยู่ที่เดิมเลย แล้วพอเราเปิดประตูมาพี่เป้เหมือนเขาหันมาหาเราอะเหมือนแบบเขาก็รู้อะว่าเราเห็นอะเธอเห็นฉันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็หันมามองหน้าเรา เราก็มองเขาแล้วเราก็เดินเดินไปด้วยนะพี่เป้คือเดินไปแล้วมองเขาไปด้วยอะด้วยความที่เราก็ระแวงเนาะว่าแบบมันจะมาอีท่าไหนวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
แต่สุดท้ายแล้วอะหนูตื่นในคืนนั้นอะตื่นอยู่ประมาณ2-3 รอบจนเช้าอะแหละเพราะว่าเรากินน้ำเยอะไง ก็เห็นเขาอะทุกครั้ง
อืม
จนรอบสุดท้ายอะ รอบสุดท้ายที่เข้าห้องน้ำอะเราจะนอนอะก็เลยบอกกับเขาว่า ถ้าสะดวกยืนอะ ตรงนั้นอะ เอาเลยแต่กูนอนแล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้กูไปทำบุญต่อ
<chuckles> เออ ครับ อืม
หนูก็พูดกับเขาอย่างเงี้ย แล้วหนูก็นอนเลย แล้วตื่นเช้าขึ้นมาก็เลยคุยกับแฟนว่าแบบ เธอเมื่อคืนอะเจอแบบเนี้ยแบบเนี้ย เขาก็เลยบอกเออ แต่เขาไม่เห็นมีอะไรเลยนะอะไรเงี้ยแต่แค่รู้สึกเฉยๆว่าในห้องอะมันมีอะไรก็ไม่รู้ก็แก๊กแก๊กอยู่ตลอดเวลาเลย
ครับ
คือแฟนอะไม่เห็นพี่มันนอนแบบนอนจริงๆเลยอะ
อืม
แต่มันแค่รู้สึกว่าในห้องอะมีอะไรแบบมันรบกวนมันอะ เออ
ครับ
แต่หนูว่าตื่นมาเจอเขาทุกรอบ
อืม
แล้วก่อนที่เราจะนอนนะพี่เป้ต้องเล่าย้อนกลับไปเลยนะว่า พอเราเที่ยวมาครบทุกที่แล้วอะมันกลายเป็นว่าทำให้หนูรู้เลยว่าที่พักหนูอะมันถูกล้อม
อืม
พี่เป้ฝั่งตรงข้ามอะเป็นวัด
อืม
ใช้คำว่าฝั่งตรงข้ามเลยนะวัดแล้วก็มีเมรุตั้งอยู่
อืม
คือเปิดหน้าต่างเจอเมรุ
อุ้ย
เออ
เออ location โคตรดีอ่ะ
เออเปิดหน้าต่างเจอเมรุ
เออ
location ดีมากแล้วเลยไปอีกประมาณ200-300
ครับ
เมตรอะก็คือเจอวัดที่เป็นที่เขาเรียกว่าอะไรอะ อ่าที่ลอบสังหาร
อืม
เลยไปอีกหน่อยก็คือวัดที่ถูกตัดหัวเสียบประจาน
ครับ
ที่เราไปเดินลองกันช่วงแรกอะ
เออ
เลยไปอีกนิดนึงอีกฝั่งนึงเป็นสนามรบเก่า
อืม
ล้อมล้อมหนูหมดเลย ใช่ มันก็เลยทำให้ ในวันที่ไปมาเนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย เหมือนนอนไม่ค่อยพอ
อืม
แต่ก็ถือว่าได้อะไรแปลกๆมาเล่าให้ฟัง ซะมากกว่า
ครับ อืมอุ้ย
ใช่ อืมไม่ต้องห่อลูก
เออน้องหมาที่บ้านมันเห่า เฮ้ย ก็
นั่นแหละ
คือที่ฟังเรื่องนี้นะสิ่งที่มันน่ากลัวกว่าผีนะสำหรับพี่นะพี่ว่าไม่ใช่สิ่งที่ตุ๊กติ๊กเห็นหรอก สิ่งที่มันน่ากลัวคือตุ๊กติ๊กนี่แหละน่ากลัว เฮ้ยจริงจริงจริงคือน่ากลัวตรงนี้ไม่ใช่ถึงเรื่องบุคลิกหน้าตาหรือว่าอะไรหมายถึงว่า
<laughs> พี่เบ้ นี่ นี่น้องเอง
น้องตุ๊กติ๊กเป็นคนเห็นไง เออถ้าน้องตุ๊กติ๊กเป็นคนถ้าพี่มีเพื่อนแบบเนี้ย เฮ้ยมันระแวงนะเฮ้ยไอ้ติ๊กมึงเห็นอะไรอ่ะ คือมันกลัวไงนึกออกพา ไปไหนเงี้ย
ออก
เออมันก็จะระแวงกลัวตลอดว่าเฮ้ยติ๊กมึงเห็นอะไรวะติ๊กมึงอะไรวะคือมันจะอย่างนี้ตลอด ใช่ติ๊กต้องมีเพื่อน
คือแฟนหนูอะเขาไม่เห็น
ใช่ไงติ๊กต้อง
แต่เขาจะรู้ว่าหนูจะพาไปไหน
มีเพื่อนที่เป็นคนแบบว่า ไปล่าท้าผีอะอย่างนั้นน่ะ <laughs> ดี
นี่ไงเอาพี่เป้ไป
อุ้ยไม่เอาอะไม่เอา ไม่เอาพี่กลัวคือกลัวอะไรหลายๆอย่างพี่อะหนึ่งเลยโอ้โห พี่กลัวพวกสัตว์แมลงต่างๆแล้วก็ กลัวเหตุการณ์ที่มันอยู่ซึ่งหน้าซึ่งบางทีเรา ตัดสินใจลำบากนะความกลัวใช่ไหม เออ
ใช่ใช่ใช่
ถ้า ไอคนเราไอเราคนเดียวมันยังไม่เท่าไหร่หรอกสมมุติว่าถ้าไปกับเพื่อนด้วยสมมุติว่าเพื่อนแม่งวิ่งไปทางขวา อีกคนวิ่งไปทางซ้าย แล้วเรา ทำไงวะ
คืออันเนี้ยที่หนูตัดสินใจไปอ่ะคือหนูชั่งน้ำหนักแล้วไงว่าแฟนเราไม่ใช่คนแบบว่า
เออ
ขี้โวยวายอ่ะแล้วก็ไม่ใช่คนแบบกลัวผีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยพาไปได้
อืม
แล้ว คือหนูว่าไม่ได้ตั้งใจว่าไปลบหลู่นะแต่ว่าหนูตั้งใจว่าหนูอยากไปดูสถานที่จริงแล้วอยากไปดูว่า
อืม
สิ่งที่เราอ่านมาที่เราเรียนมามันใช่ไหม
อืมครับ
ให้เขาเป็นคนบอกเราเอง
อืมอืม
แล้วก็ บางที่อ่ะมันมีสองฝั่งเราก็อยากรู้ว่าฝั่งไหน
อืมครับ
แค่นั้นเองคือเราเหมือนไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่มันผ่านมาแล้วอะพี่เป้
อืมครับ
ใช่
เออก็เออ
คือบางคนนะอาจจะมองว่าเฮ้ยมันแบบโหเธอเวอร์เปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ๆ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าคนถ้าคนที่มันเห็นแล้วมันชินอ่ะ มันไม่ได้เกินจริงนะพี่
อืม มันก็มันก็เป็น
เออแต่ถ้าแต่ถ้าแต่ถ้าสมมติแต่ถ้าสมมติว่าคนที่ไม่เคยเห็นแล้วอยากเห็นอยากมี
คนไม่เห็นนะอืม
น้องบางคนที่เป็นลูกเพจหนูอ่ะเขาจะมาพูดแบบว่าพี่ไปเปิดตาที่สามที่ไหนดีอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> เออ
หนูก็จะแบบว่า พี่อ่ะมันมีแต่ว่าไม่แนะนำไม่อยากให้ทำเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไปทำแล้วเรากลายเป็นว่าเราเห็นทุกอย่างอะพี่เป้บางคนอ่ะเขารับไม่ได้นะ
ครับ อืม อืม
พอเขารับไม่ได้แล้วอะจิตเขาอะจะแบบฟุ้งซ่านอาจจะกลายเป็นบ้าวิกลจริตไปเลยก็ได้มันก็มี
อืม จิตเตลิดเปิดไปเลยอะไรเงี้ยเออ
เออใช
แล้ว
่
ก็การเห็นอะไรแบบเนี้ยนะสิ่งที่เขาไม่อยากให้เห็นน่ะบางทีมั่น
ใช
เขาเรียกว่าอะไรมันมีเอฟเฟกต์หรือมันมีอืม
ถูกถูก
ใช่มันมีที่มามันไม่ใช่ที่มาเนี่ยมันมีผลพวงเออมันมีผลที่กระทบ
อืม
ตามกลับมาด้วยนะ อืม
ถูก
อา
อย่างของหนูอ่ะอาจจะเป็นกรณีพิเศษที่แบบว่าหนูอาจจะเคยเจอมาตั้งแต่เด็ก
ครับ
แล้วก็อาจจะเป็นด้วยความที่ว่าไลฟ์สไตล์ของเราอ่ะเป็นคนที่ชอบดูหนังแบบโหดโหดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หรือแม้กระทั่งแบบผ่านไปที่ไหนอ่ะเจอศพข้างทางก็คือมองเป็นเรื่องปกติ
อืม
คือไม่ได้กลัวไม่ได้รู้สึกขยะแขยงอ่ะพี่
เออๆ
มันก็เลยทำให้เราไม่ได้รู้สึกว่าไอ้คำว่าผีหรือดวงวิญญาณมันจะดูน่ากลัว
อืมครับ
เพราะว่าถ้าเราตายอ่ะเราก็เหมือนเขา
อือฮึ
แค่นั้นเองที่หนูคิดนะ
เออ
เออ
นะโอเคได้ติ๊กนั่นก็เป็นประสบการณ์ที่ไปหาเรื่องมาเล่าให้พวกเราฟังนะ
ประมาณนั้นจ้า
<chuckles> เออ ครับแล้วก็เออ
เดี๋ยวคราวหลังจะส่ง location ไปให้นอน
อืม
ดีมากเลย
โอ้ยอย่าเลยอย่าเลยใช่อ่ะโอเคเอาติ๊กขอบคุณมากที่นะที่มาเปิดรายการก๊อกก๊อกก๊อกของเรานะครับก็เป็นประสบการณ์ที่ไปเที่ยวกับแฟนมาสงสารแฟนจังเลยอ่ะนะฮะ
จ้า
ที่เป็นเหมือนกับ
<laughs> ไม่สงสารหนูเหรอ
เป็นตัวหนูทดลองยังไงไม่รู้ว่าให้เดินรอบวัดอย่างนั้นน่ะ
ใช่ใช่ใช่หนูจะให้เขาไปเดินตลอดอะแล้วก็จะให้กลับมาพูดนะเธอรู้สึกยังไงรู้สึกตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่เราจะเห็นก่อนแล้ว
<chuckles> เออ เออเออ ครับ อืม เออ นะฮะก็ขอบคุณมากติ๊กแล้วก็ก่อนที่จะวางสายดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ได้จ้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ